มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับเลขขันน้ำมนต์นะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเลขขันน้ำมนต์งวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ เลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ค่ะสำหรับเลข 3 ตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดขันน้ำมนต์งวดนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ